สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยก็มีแนวทางดีๆ ตำลาวของพ่อรีมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ช่วงนี้พ่อรีกำลังเฮ็ด ตำลาวนะครับ แบบ แบบแยกชุดของเพิ่นมาต่างหากนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมนะครับ ให้บ่พลาดโอกาสดีๆของพ่อรีทาง หมอรวยปันโชคนะครับ Channel เด้อนะครับหมอรวยก็ลงให้ซุมื้อเนาะ ในงวดก่อนนะครับพ่อรีก็ให้มานะครับ มีเลขหลักเพิ่นคือ ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด หก เก้านะครับ ให้ผู้ใดตัดได้ดีก็คงจะมีโชคนะครับ สองตัวบนสองตัวล่างนะครับถือทั้งสี่ตัวก็ได้นะครับ พอลี่ก็เริ่มเฮ็ดมาเริ่มจะ ถือว่าเริ่มจะเข้าดีขึ้นนะครับ เริ่มมาแบ่งปันนะครับลอง ไปดูของวันที่สามสิบเอ็ดก่อนนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางจะได้วิเคราะห์ถูกกันว่าพอลี่ เพิ่นให้มาแบบใดลักษณะใดนะครับเฮาก็จะลองไป วิเคราะห์หรือตีโจทย์ซอยกันนะครับ เดี๋ยวไปชมนะครับ ของวันที่สามเอ็ดแล้วก็ ไปชมของวันที่สองนะครับแล้วก็ตามของวันที่สี่เลยนะครับเอาไปรับชมกันครับ เอานะครับมาเลยภาพมาวิเคราะห์นำกันนะครับเนาะ คือพอดีเพิ่นจะให้นะครับ แนวทางมาเป็นเลขชุดหกตัวนะครับ เลขชุดหกตัวของพอดีนะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวนี้นะครับ แปดเก้าหกนะครับห้าสี่เจ็ดนะครับ คือเป็นชุดหลักของเพิ่นนะครับประมาณหกตัวนะครับเนาะ เพิ่นจะเห็นมาในตารางสี่เหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้นะครับ งวดนั่นนะครับเลขออก รู้สึกว่าจะเป็นหกหกสี่เจ็ดนะครับ นี่นะครับคือเลขออกหกหกสี่เจ็ดนะครับ ให้ตัดนะครับ ชุดสี่กับเจ็ดนี่ก็ได้สองตัวล่างนะครับ ให้เอาตัวหกน้ำนี่ก็จะได้ฮอดสามตัวนะครับ นะครับ อืมพอลี่ก็มาจับชุดนี้ให้นะครับ แต่ว่าบ่เข้าเนาะนะครับให้เฮา จับในชุดนี้นะครับก็สิสามารถ ถือได้ทั้งสามตัวนะครับ และก็ทั้งสองตัวเนาะ สำหรับพอลี่ในวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับวันนี้นะครับ วันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับก็จะไปเบิ่งวันต่อไปนะครับว่าพอลี่เพิ่นให้ตัวใดเฮาเบิ่งไว้นะครับสำหรับเลขชุด หกตัวของเพิ่นนะครับ นี่หกเจ็ดสี่นะครับ เลขออกหกหกสี่เจ็ดนะครับ เฮาสามารถ เรียงเอาเองได้นะครับ เดี๋ยวมาเลยภาพเบิ่งเล่า ต่อไปของพอลี่นะครับ ก็สิเป็นเล่าวันที่สองนะครับ อืม เล่าวันที่สองนะครับอืม นี่คือเล่าวันที่สองพอลี่เด้อนะครับเนี่ย พี่น้องก็จะเห็นนะครับ พอลี่ให้มาศูนย์หนึ่งแปด เจ็ดหกเก้านะครับ พากันตัดนะเมื่อก็ตัดศูนย์เจ็ด แปดเก้า หนึ่งแปด หกเก้านะครับ บัดนี้เลขออกนี่คือ ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ เต็มเต็มพี่น้องนะครับสี่ตัวอีกแล้วนะครับ อืม ถือว่า สูตรชุดนะครับ สูตรชุดหกตัวของพอลี่นี่ถือว่า มาดีนะครับเดินดีนะ สำหรับชุดนี้นะครับ อืม ให้มาสี่ศูนย์หกนะครับศูนย์เก้านะครับ ให้จับทั้งสี่ได้เลยนะครับทั้ง บนทั้งล่างเลยทั้งสี่ตัวนะครับ ก็ถือว่า เลขตำลาวพอลี่เฮ็ดสูตรใหม่มานี่ ได้หลายมือแล้วนะครับกำลังเดินดีตะนายนะครับก็เลยอยากมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่อง ลองติดตามเบิ่ง สำหรับแนวทางของพอลี่เนาะอืม เป็นได้พี่น้องนะครับ ก็สิได้หลายมุมมองนะครับเลขหกตัวนะครับ เลขหกตัวส่วนพอลี่นี่เพิ่นจะมักแบบนี้นะครับเพิ่นจะมักศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ว่าเป็นศูนย์แปด เจ็ด เก้านะครับแล้วก็แปดเก้าพอลี่จะมักให้ไล่ขวางกับไล่ตั้งนะครับ แต่หมอรวยมาเบิ่งแล้วภาคหลังเนี่ยจะมัก มาไล่ตัดมากกว่านะครับอืม เขาจะตัดไปสี่ก็ได้นะครับเนาะ ลองเบิ่งดีๆพี่น้องชุดหกตัวพอลี่เฮ็ดถอดรหัสใหม่นี่ถือว่าสุดยอดของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาตามเบิ่ง ล่าสุดในวันที่สี่นะครับพอลี่ให้มั่งเลย ลองวิเคราะห์ใส่กันนะครับ พอลี่ก็ปล่อยมาแล้วเด้อนะครับ อืม เป็นชุดนะครับ ชุดวันที่สี่นะครับหมอรวยเฮ็ดมา มาเฮ็ดมาแบบใหม่นะครับหมอรวยแบบ แบบจับคู่เฉียงให้นะครับ อืมเพราะพอลี่ให้มาก็สิมี สองสามศูนย์นะครับเก้าหนึ่งแปดนะครับ งวดก้อนเขาลักษณะเฉียงนะครับงวดก้อนนี่เขาลักษณะเฉียง หมอรวยได้จับคู่แบบเฉียงให้หมดเลยนะครับ ก็จับมาสองเก้านะครับอะไรมาแบบนี้นะครับสองเก้าสองแปด แล้วก็สองหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยสามสามเก้านะครับ สามแปด สามหนึ่งนะครับ แล้วก็สิมีศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นเลข เก้าโตนะครับหรือพี่น้องจะตัดยังไงก็ลองเอาไปลองเบิ่งเด้อนะครับสำหรับแนวทางการ ตัดตำลาวของพอลี่นะครับ ก็ถือว่าเพิ่นให้มาสุดยอดนะครับสำหรับ ให้มาประมาณสองสามมื้อแล้วนะครับแต่ว่า พักหลังนี่เขาเก็บซุมื้อนะครับแต่ว่าจับคู่ท่านได้ถือนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเก่งเรื่องตัดเรื่องจับคู่หวย นะครับตำลาวนะครับก็สามารถ เข้ามาชมเราไปตัดนะครับซื้อได้นะครับ ส่วนหมอรวยนะครับก็ตัดมาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับคือสองเก้าสองแปดสองหนึ่งสามเก้าสามแปดสามหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งนะครับพอลี่เพิ่นมักคือสองเก้ากับสองหนึ่งเด้อนะครับ เป็นแนวทางของตำลาวพอลี่เนาะนะครับ ก็ฝากไว้พี่น้องนะครับสำหรับผู้ ติดตามแนวทางของพอลี่เนาะอืม ตำลาวพอนี้กำลังเข้าดีนะครับ ก็มาฝากไว้นะครับ หรือพี่น้องจะเห็นต่างนะครับจะตัดแบบสองเก้าก็ได้ สองศูนย์แบบพอลี่ก็ได้นะครับ แต่ก็ตัดเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะครับนี่พอลี่เพิ่นจะตัดแบบนี้นะครับ หรือจากใดมือเขาไปติดตามนะครับ ว่าพอลี่เพิ่นจะตัดแบบใดเฮ้านะครับสำหรับแนวทางของเพิ่น หมอรวยกะ ตัดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อืม กลับตัวเลขตำลาวพอลี่เนาะ ให้โชคให้มานสุผู้สุคนนะครับ ผู้ใดมักแบบใดก็จัดไปนะครับเนาะอืม สำหรับงวดนี้ก็ให้โชคให้มานสุผู้สุคนเด้อนะครับสำหรับผู้ที่ตามตำลาวพอลี่เด้อนะครับ ในงวดวันที่สี่เมษายนสองห้าหกแปดนะครับ ส่วนตำลาวของแม่เขียวนะครับ จะพยายามตามให้ไวๆเด้อนะครับมื้ออื่นเนาะ แม่เขียวเพิ่นก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นเลขฝันกับเลขเพิ่นไปทำบุญได้มานะครับ ช่วงนี้ตำลาวเพิ่นกำลังเข้าดีนะครับ ดวงเพิ่นกำลังมา พี่น้อง เอฟ ซี ก็หลายหลายหลาย หลายคนเนาะนะครับรอดตำลาวแม่เขียวนะครับ ตำลาวแม่เขียวในงวดวันที่ สองนะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเพิ่นก็ให้มาเก้าศูนย์ หกศูนย์นะครับก็ออกศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ ก็จังคอยติดตามกันนะครับสำหรับตำราแม่เขียว ให้เพิ่นให้มาไว้ก็สิตัดลงคลิปยาวให้นะครับ ให้ชายรีบ่ทันเวลาเนาะหมอรวยก็สิลงเป็นคลิปสั้นเด้อนะครับ ก่อนจะจบคลิปก็มาชมนะครับ เลข ตำลาวพอลี่ก่อนนะครับเอาตามนี้แล้วพี่น้องนะครับ พอลี่ให้มาชุดหกตัวสองสามศูนย์เก้าแปดหนึ่งนะครับหมอรวยตัดให้สองเก้าสองแปดสองหนึ่งสามเก้าสามแปดสามหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งพี่น้องมักตัวใดตัดเอาเด้อนะครับหรือมักตัวใดตัดเอาได้ตามใจชอบนะครับไปโชคให้มานสุผู้สุคนสำหรับแนวทางของพอลี่นะครับตำราวด่วนๆตำราวแม่นๆนะครับ ฝากไว้พี่น้องลองติดตามนะครับ ให้ผู้ใดไปเห็น ตำราหมอรวยหรือห้าน้อยของพอลี่นะครับ สามารถติดตามเข้าทางช่องหมอรวยปันโชคได้เด้อนะครับหมอรวย เฮ็ดอีกช่องหนึ่งสำหรับแนวทางนะครับ หมอรวยปันโชคนะครับ อืม ก็สามารถบ่พลาดโอกาสเลขรายวันพอลี่นะครับเลขตำลาวเลขเด็ดๆดัง ๆ นะครับทั้งหมอรวยก็สรรหามาให้ทั้งเมเขียว หรือได้จากอาจารย์ท่านใดก็จะมาแบ่งปันนะครับ ทางช่อง หมอรวยปันโชค Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมอรวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ